อ๋ออัดวิดีโอไว้ว่ะ ขอโทษทีครับ ลืม ข้าวมันไก่ เดี๋ยวจะมาผ่าขอโทษที <laughs> ขออยากกินน้ำก่อน เดี๋ยวเราจะมาผ่า กระสุน ไม่ได้ผ่ากระสุนผ่าหนังสือ ที่ผมไปยิงมานะฮะ นี่ นี่เลยครับผม เทียเล่มว่ากระสุนขนาดเก้าที่ผมยิงไปเนี่ยอยู่ตรงไหน อืมใครทายถูกมั่ง นี่หนังสือยิงไม่ทะลุมาใครใครใครทายถูกก็ยิงไม่ทะลุบ้าง เดี๋ยวเรามา ไขกันปริศนาเทียเล่ม อ่ะ อันนี้เลยนี่ก่อนนะ ยิงเข้านี่ปุ๊บ อ่าเลย โอ้ ครับเดี๋ยวผมตัดออกก่อนนะ แบบนึง อ่า ตัดออกทั้งสองด้านอ่า มาดูเล่มแรกกัน ปัง อู้ ทะลุนะนี่ทะลุ นี่นะทะลุนี่นะ เล่มแรกทะลุนะครับ ต่อไป เล่มที่สอง นี่ โอ้ my god ทะลุ ทะลุนะ ทะลุทะลุ ทะลุ โอ้ หนามากเล่มนี้ทะลุ ทะลุ นี่ เล่มที่สอง น่าจะอยู่เล่มที่สองนะ นี่ไม่มีเล่มที่สามเล่มที่สาม เล่มที่สามมาดูกัน นี่ เอ๊ะ ลูกกระสุนอยู่เล่มที่สอง แล้วทำไมผมหาไม่เจอล่ะ ฮะ เอ๊ะไปไหนแล้วหรือว่าก็ฉีกออกด้านข้าง จะเป็นไปได้ยังไง เออ อันนี้รอยร้าว นี่ไม่มี น่าจะเบี่ยงออกด้านข้างแหละผมว่าเนี่ย คือเล่มนี้ใช่ไหม เนี่ยเล่มนี้คือเล่มที่สามแต่เล่มที่สองเนี่ยหนามาก จริงๆอ่ะกระสุนทะแลบออกด้านข้างด้านนี้ เออเฮ้ย ไปไหนล่ะ แต่ก็ได้แค่เล่มนี้เนี่ย เพราะว่าเล่มนี้มันสุดแรง สุดแรงคือนี่อันนี้เล่มที่สามนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะผมจะเปิดเล่มที่สามไปดู นี่นะเล่มที่สาม ชัดชัดไหมนี่ครับ รอยตุงแต่ไม่ทะลุนี่รอยตุงนี่เลย นี่รอยตุงเข้ามานี่เลยเห็นไหม คือเล่มนี้ไม่ทะลุแต่ลูกกระสุนไปไหน <laughs> หรือว่าโล่งอยู่ในกระบะรถก็ไม่รู้กระบะกระบะมอเตอร์ไซค์ข้างที่มันเปิดใต้เบาะเนี่ยเห็นไหม รอยยุบถึงได้แค่นี้แต่เล่มนี้ไม่ทะลุเห็นไหมครับ ไม่ทะลุนะเล่มนี้ไม่ทะลุ กระสุนไปไหนเนี่ยทะแลบออกแน่นอน น่าจะทะแลบออกเนี่ย แต่คือว่าเต็มที่แล้วไงแต่มันก็ไม่ทะลุหรอกน่าจะทะแลบออก เนี่ยครับ ออกไปข้างๆอย่างเงี้ย ไม่เจอโอเคสรุปว่าสามเล่ม แต่เล่มมันหนานะ สามเล่มประมาณขนาดนี้แต่เล่มมันหนา เนี่ยถ้าเราแบบสามเล่มอย่างเงี้ยประมาณสามเล่มหนามาขนาดนี้นะ ลูกกระสุนอาจจะไม่ถึงเรานะหรืออาจจะถึงก็ได้ถ้าปืนที่มีความ recoil ที่กระสุนที่แรงกว่านี้ปืนที่เป็นอาวุธสงครามหรือว่าปืน เอ็ม สิบหก อะไรพวกนี้คงเอาไม่อยู่นะโอเคนะแต่ว่าปืนขนาดเก้า สามแปดอะไรนี่ก็จะ ถือๆกันไปประมาณขนาดนี้อาจจะมีสูงมากกว่านี้นิดนึงคือการยิงสูงมากครับว่าอาจจะสูงมากกว่านี้เช่นพวกสามห้าเจ็ดอะไรเงี้ยอาจจะทะลุมากกว่านี้แต่ว่า ไม่ถึงเล่มสุดท้ายอาจจะทะลุถึงเล่มนี้ก็ได้มันก็ไม่แน่อีกอะของนี้มันต้องลองยิงเนาะแต่ก็ พอประมาณขนาดนี้ขนาดเก้า ก็ สามเล่มหนาๆเลย แต่เล่มหนานะไม่ใช่ไปหลบเล่มบางเฮ้ยพี่ผมไปหลบเล่มบางมาพี่เขาบีวอลยิงไม่ทะลุหลบหลังสือยิงผมตัวกระบาลเต็มๆเลยอย่างเงี้ยถากไปถากหูไปเลยไม่ใช่นะ มันต้องหนาขนาดนี้ขึ้นไปอะ หรืออาจจะยิงไกลกว่านี้ยิงไกลกว่านี้อันนี้ที่ผมทำให้ดูคือยิงระยะประชิด ถ้ายิงไกลกว่านี้ อาจจะไม่เข้าขนาดนี้ก็ได้หมดแรง recoil ก่อนแรง recoil หมดก่อนของกำลังกระสุนหมดก่อนอาจจะเข้าแค่เล่มเดียวหรือสองอ่าสองเล่ม เนาะเป็นได้หลายแบบ แต่แค่เอาจ่อๆเนี่ยก็คือประมาณสามเล่ม เนาะ อาจจะไกลกว่านี้อาจจะเป็นสองเล่มตัดหลังลดหลังลงมาเนาะโอเค ขอจบคลิปรีวิวยิงกระสุนใส่หนังสือไว้เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ